นะครับรถแดง มาท่ามกลางสายฝนเลยนะ โอ้อยู่นี่เองสองคน
ไม่ครบ
นายครับเองมาเพื่ออะไรครับ
ซื้อท่อครับ
ซื้อท่อนี้
ครับ
บังเอิญท่อมาถึงปุ๊บไอ้นายมาพอดีเลยเนาะ
ครับ
เหมือนกับว่ารู้กันเอานะครับเอาท่อทรงย่นหรือทรงเดิมครับ
เดิมครับ
ทรงเดิมเนาะ ตัวนี้ครับวันนี้ ของมาถึงปุ๊บ มาดูท่อเลย ท่อวันนี้ก็เป็นของอะไรเนาะนี่ เป็นของชาญสปีดผาดังนะครับ ผาดังนะครับตัวนี้ เอาแกะดูสิฮอว่าเป็นยังไงหน้าตาเอาคอมาดูก่อนดิ ตรึนโอ้คอเป็น ข้อ ออกอากอนอันไหนลองดึงมาดูมันอยู่ในถุงมันไม่ชัด
หยิบถุงจับถุงจับถุง
ฉีกไม่เหมือน โอ้ดูคอนะครับโอ้ทำมาสวยงาม มีสปริงถอดได้นะครับถอดได้อีกหนึ่งข้อนะครับตรงนี้ แล้วก็มาเสียบตรงท่ออีกไหนดูตัวท่อมันสิ โอ้โห ราคาไม่แพงนะครับชาญสปีด ไหนดูข้างในมันสิเป็นยังไงบ้าง โอ้ผาดังชาญสปีดกรวยมันสวยจนนะ
ใหญ่เลย
28ขอ28นี่ ให้ลองจับดูสิ <laughs> สวยงามครบไหมนาย เอ็งจะถือทั้งอย่างนี้หรือว่าใส่ลังไป <laughs> โอเค อันนี้ครับยังไม่พอเอ็งด่วนใช่ไหม ด่วนจะใส่แล้วใช่ไหม ยังไม่พอนะครับเรายังมีเจมนะครับ ท่อเจมสำหรับลูกเดิมถึง53นะครับ นี่แต่รุ่นนี้นะครับเป็น สลักเหลืองหรือเปล่าป้ายเหลืองหรือเปล่านี่ เจมช่วงนี้นะครับเป็น เวอร์ชั่นใหม่นะครับผลิตมาใหม่ ราคาก็จะปรับขึ้น เล็กน้อยนะครับ ท่อเจม นายแบบครับ เดี๋ยวก่อน เจมไม่ต้องต่อกันก็ได้ <laughs> ท่อเจมป้ายเหลืองนะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับ นะครับพวกไอ้หนุ่มสองคนนี้นะครับไม่ได้มาซื้อท่อเจมครับ ซื้อท่อทรงเดิมชาญสปีด <laughs> แต่ให้เป็นนายแบบให้อ่ะ โอเคครับ เอาหยิบมาแล้วให้ถือของเจ้าของด้วย อันนี้ครับความจริงมาซื้อตัวนี้นะครับซื้อชาญสปีดผาดัง ไอ้หนุ่มจากบ้านไหนนะ สี่เหลี่ยมครับผมอ่ะไปถึงบ้านไซลองเลยเนาะ โอเค เดินทางปลอดภัย ไอ้นายแล้วคันของเองนี่คันนี้เมื่อไหร่จะแต่ง
เดี๋ยวไม่มีเงิน
สะสมก่อน โอเคไป
นั่งทีก็เปลี่ยนลูกเลย
นะครับและก็ยังไม่พอนะครับ ยังมีแคมของเฮงสุพรรณนะครับ ทั้งเวฟ110 ไอ 2021 นะครับ ดีม 2020 เวฟ 2021 นะครับ ขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เวฟ 125 และ ดีมนะครับ ถึง 2020 นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ มีจำหน่ายนะครับ อ่ะเอาไปเก็บ